อย่างนั้น ข่าวแต่ละวันนี้ มันก็เป็นธรรมนะลูกนะ ฟังลุง ทะเลาะกัน พวกเราฆ่ากันเองนั่น เห็นไหมล่ะ เห็นแต่ประเทศชาติบ้านเมืองแตกแยกสามัคคี แต่นี้คณะ ศาสนาแตกแยกสามัคคี นี่แหละไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย นี่เลยเป็นอธรรม ต่างไปก็ต่างเคารพซึ่งธรรมซึ่งวินัยซึ่งหลักคำสอนของพระเจ้าก็คือจบนะลูกนะ ไม่มีที่ต้องติดตัวเองหรอก ศาสนาเป็นอย่างนี้ นั่นแหละ พระก็ดูแลโยม โยมก็ดูแลพระนั่น พระพุทธเจ้าตรัสแล้วนี่พระกับฆราวาสถ้อยทีถ้อยอาศัย อันนี้ไม่ใช่ถ้อยทีถ้อยอาศัย นั่นน่ะ มันเป็นคนละเรื่องเลย มีแต่ระดับที่ซัดกันนี่โอ้ เมาน้ำลายกันแล้ว <laughs> นี่เราไม่เข้าไปก้าวไก่เราเป็นพูดให้ลูกหลานฟัง นี่แหละคือความแตกแยกสามัคคี ที่พระด้วยอุบาสกอุบาสิกาด้วยไม่เคารพธรรมไม่เคารพวินัยไม่เคารพพระพุทธเจ้า ต่างฝ่ายต่างตั้งสำนักเพื่อต้องการราบสักการะความสรรเสริญเตือนยอเพื่อเป็นเจ้าลัทธิ พระก็ว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐเลิศประเสริฐไหมล่ะ อยู่ในธรรมอยู่ในวินัยไหมล่ะ หรือว่าเลิศประเสริฐเป็นศาสดาเอง หมูจะถามเลยนั่นนะ มันจะเป็นจะตายกันเรื่องไงถ้ารวมที่ธรรมที่วินัย ปองดองกันโดยธรรมโดยวินัยมันจะตายกันเรื่องไง คิดว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะเรื่องไงที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง นี่อาชีพที่ใกล้นรกที่สุดนะ พลาดก็คือจมปั๊บ เป็นอย่างนั้นเหมือนพระเทวทัตนั่นน่ะ นี่ถ้าพลาดก็จมปั๊บจมปั๊บลงมหาเวจีนรกนู่น เมื่อประมาทพระพุทธเจ้าก็เหมือนศิษย์พระเทวทัตนั่นแหละ พระเทวทัตประมาทพระพุทธเจ้า ประมาทพระธรรมหลักคำสอนประมาทพระสงฆ์ พวกเราก็เหมือนกันแล้วทุกวันนี้นั่น ถ้าพระไม่อยู่ในธรรมในวินัย ยังจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองขุดดินดาหญ้าสร้างเครื่องรางของขลัง มีลิงมีลายโทรศัพท์โทรแก็บหาคนนั้นคนนี้เพื่อ สั่งสมกองกิเลส ถือว่าประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นจิตพระเทวทัตทันทีทันทีนะ มันเป็นอย่างนั้น ไม่ทราบเลยเหรอ เวลาที่อุบาสกอุบาสิกาเขาตำหนินะว่าตัวเองเป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่ มันต้องสมเหตุสมผลที่ลูก มีอะไรที่ค้างคาในใจก็ต้องถอดถอนมันออกมาที่ นึกถึงพระพุทธเจ้าพ่อของไตรภพเคารพพระองค์ที่ มันจะตายหรือไม่เคารพพระพุทธเจ้า นั่นทุกวันนี้มันก็เลยแตกแยกสามัคคีกัน นั่นก็ภิกษุโกสัมพีที่แตกแยกสามัคคีกัน ภิกษุโกสัมพีนี่แตกแยกสามัคคีแต่ว่าอุบาสกอุบาสิกาเขาไม่ยอมแตกแยกนะ เขาเข้าข้างธรรมข้างวินัยคือเข้าข้างพระพุทธเจ้า นี่ พระสองฝ่ายทะเลาะกันเนี่ย พระธรรมกถึก กับพระวินัยธรนั่น อีกหนึ่งเป็นพระนักเทศน์อีกหนึ่งเป็นพระผู้ที่รักษาหลักพระวินัย แต่ทั้งสองก็มีทิฏฐิทั้งสอง ถ้าเคารพพระเจ้าพระเจ้าห้ามพระองค์ทรงตรัสแล้วห้ามแล้วก็น่าจะจบ นี้เลยผู้ไม่เคารพพระเจ้า พวกเราเหมือนกันนั่นแหละ พระธรรมกถึกก็ไม่เคารพพระพุทธเจ้า พระวินัยธรก็ไม่เคารพพระพุทธเจ้า เวลาพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้ามวางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัยกับเพิกเฉย บัญญัติเพิ่มไหมหรือเพิกถอน นั่นแหละ นี่ดูใจของตัวเองนั่นน่ะ ผู้อยากเห็นความปรองดองสามัคคีเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับประเทศชาติบ้านเมืองบ้าง เห็นว่าเขากราบเขาไหว้ มียกหางตัวเองขึ้นอย่างนั้นเลย หรือตัวเองมีอะไรเป็นพระเป็นสมณะไหมหรือมีแต่หาง หรือมีแต่เขา พิจารณาดูที่ เสร็จแล้วไม่มีนี่ เราพร้อมเสมอ เราดูตัวเองดีแล้วเราจึงสามารถหรือกล้าเทศนาสั่งสอนเป็นกลางๆด้วยธรรมด้วยวินัย เราไม่ได้ตำหนิตีเตียนหมู่คณะและบาสุกานะ เราเป็นกลางๆด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าก็คือธรรมก็คือวินัยนั้น นี่ใครจะว่าเราอย่างนั้นเราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ นี่คือความเป็นจริงอย่างนั้น ด่าแต่พระว่าแต่พระ ตัวเองทำไม่ได้ว่า และตัวเองก็คือเราก็คือเป็นพระโกนหัวลงของพระเหลืองทำได้ไหมล่ะ หรือมาว่าเฉยๆคำว่าทำได้ก็คือทำตามหลักธรรมหลักวินัย ทำได้ไหม ไม่ใช้โทรศัพท์ทำได้ไหมล่ะ พระเจ้าใช้โทรศัพท์ไหมล่ะ ไม่ขับรถทำได้ไหมล่ะ พระเจ้าขับรถไหมล่ะ ไม่ทำเครื่องรางของขลังทำได้ไหมล่ะ นั่นแหละพระเจ้าไม่ได้ทำเครื่องรางของขลัง ทำได้ไหม นั่น พระพุทธเจ้าวางไว้ซึ่งธรรมซึ่งวินัย นี่พระวินัยสะอาดสะอ้าน นี่พวกเราเคารพไหมล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างวัดวาอารามไม่ได้สร้างโบสถ์ใหญ่เจดีย์ใหญ่ศาลาใหญ่พวกเราทำได้ไหมล่ะ ถ้าเคารพพระพุทธเจ้านะ ก็ทำไม่ได้ เพื่อลูกศิษย์ลูกหาเพื่อพวกพ้องอยู่นั่นแหละ ทำไมว่าเพียงพูดให้ฟัง ถ้าจะด่าคนอื่นกลับมาหาตัวเองนั่นน่ะพระเรานี่ มาสมบูรณ์บริบูรณ์ที่เป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ ถ้าจะไปด่าว่าสุจิกาวกกลับมาดูเรานี่ เราทำสมบูรณ์บริบูรณ์หรือไม่มีศีลสะอาดบริสุทธิ์เรียกว่าศีลวิสุทธิหรือไม่จึงจะไปประมาทอุบาสกอุบาสิกาเขา อุบาสกอุบาสิกาเขาก็ต้องพร้อมของเขา อุบาสกอุบาสิกาถ้าจะตำหนิตีเตียนพระก็กลับมาดูตัวเองว่าพร้อมหรือยัง สมบูรณ์บริบูรณ์ในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ ต่างฝ่ายก็ต่างเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็คือจบตรงนั้น ถ้าจะตำหนิพระพระก็ต้องไม่อยู่ในธรรมในวินัย เขาสมบูรณ์บริบูรณ์ของเขาเขาเคารพพระพุทธเจ้านี่ แม้เขามีศีลห้าเขาก็อยู่สถานะที่สมบูรณ์กว่าศีล227ข้อนะ เดี๋ยวต้องเข้าใจด้วย ถ้าศีลวิสุทธิศีลสมบูรณ์บริบูรณ์ย่อมที่จะทรงมรรคทรงผล ศีลห้าก็ตามศีลแปดก็ตามศีล10ศีล227ข้อก็ตาม ย่อมที่จะทรงมรรคทรงผลได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นไหมพระเจ้าสุโธทนะนั่น พระเจ้าเทศโปรด โน่นป้างโค่นอภิชา ก็อยู่ของฆราวาส สมบูรณ์บริบูรณ์ แล้วเป็นยังไงล่ะ หลายต่อหลายคนนี่หลายต่อหลาย พระองค์ที่เป็นราชามหากษัตริย์เศรษฐีกนุปีมั่งคั่ง ดูบิณฑกาเศรษฐีที่ ปกป้องพระพุทธศาสนาระดับไหนล่ะ พระไม่ดีตำหนิ แม้แต่เทวดาก็ยังตำหนิ เทวดาไม่ดีนี่บิณฑกาเศรษฐีซัดเลยด่าเลยแหละ พระนางวิสาขาก็เช่นเดียวกันนั่นเขาพร้อมแล้ว ด้วยความเคารพพระพุทธเจ้าแม้หากศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ เขาก็ยังเลิศกว่าพระที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเป็นสมณะที่โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง แต่ทำลายหลักธรรมหลักวินัย ทำลายพระพุทธเจ้า แค่นี้ทำไม่ได้จะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง มันจะตายเหรอ นี่อสรพิษอสรพิษ น่าจะฉกกัด ให้ตายซะไอ้พวกชอบจับเงินจับทองนี่นะ พวกชอบใช้จ่ายเงินทองนี่ พวกนี้พวกผุดจากนรกมาเกิด พวกเปรตพวกผีพวกสุรกายมาเกิดนั่น จึงไม่มีความเคารพพระพุทธเจ้าเลยแม้แต่เล็กๆน้อยๆก็ไม่เคารพไม่ต้องไปพูดถึงความยิ่งใหญ่ คืออาบัติใหญ่ๆหรือหลักพระวินัยใหญ่ๆนะ เล็กๆน้อยๆก็ยังทำไม่ได้ และจะไปทำงานใหญ่ได้ยังไง มีแต่คำพูด ไปด่าโยมเขา แต่ตัวเองเป็นพระเป็นสมณะหรือไม่ นั่น โยมเขาก็มีศีลห้าที่บริสุทธิ์ผุดผ่องของเขา ศีลแปดบริสุทธิ์ผุดผ่องของเขา เขาก็ยังดีกว่าพวกเราที่มีจิตเป็นบาปอกุศล มีมานะทิฏฐิ ถือตัวเองว่าดีว่าเลิศว่าประเสริฐ เมื่อได้โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลือง เป็นผู้วิเศษ อวดอุตริมนุษยธรรมไหม นั่น เราไม่ได้เข้าข้างทั้งสองฝ่ายนะ เราเป็นกลางๆที่สุดที่ธรรมที่วินัย